มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศบ้านของนักแสดงสาวสวยที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน อย่างเจี๊ยบชมพูนุชที่เพิ่งได้จัดงานเลี้ยงแต่งงานริมทะเลไป หลังคบหาดูใจกับปูไข่พงศิรีมาอย่างยาวนานถึง สิบเอ็ด ปี สำหรับนักแสดงสาวอย่างเจี๊ยบชมพูนุชกับปูไข่พงศิรีเรียกว่ารักมั่นคงคบหาดูใจกันมานานถึง สิบเอ็ด ปี เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาฝ่ายชายเพิ่งเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไป หลังก่อนหน้านี้หลายๆคนต่างลุ้นข่าวดีวันวิวาห์โดยในอินสตาแกรมของปูไข่ได้เขียนเรื่องราวความรัก สิบเอ็ด ปีกับเจี๊ยบชมพูนุชมีข้อความว่า Happy eleventh Anniversary นะครับ ปีหน้าต้องเปลี่ยนวัน Anniversary เป็น November แล้ว Love you ครับปลอแวนจริงเดี๋ยวไปแลกกันที่โบสถ์วันแต่งนะประโยคหลังทำเอาเพื่อนๆในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างตื่นเต้นกันยกใหญ่และร่วมยินดีกันอย่างมากมาย หลังจากนั้นก็ตามมาด้วยภาพพรีเวดดิ้งสุดเท่ที่เน้นความเรียบง่ายและเป็นธรรมชาติมากๆ หลายคนเห็นแล้วต่างก็บอกว่าเป็นพรีเวดดิ้งที่น่ารัก และล่าสุดวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาเจี๊ยบชมพูนุชและปูไข่พงศิรีก็ได้จัดงานเลี้ยงแต่งงานบรรยากาศเรียบง่ายริมทะเลสุดโรแมนติกเพื่อนสนิทอย่างนุ่นวรนุชอวยพรน้ำตาท่วมกันเลย โดยในงานปาร์ตี้เล็กๆของทั้งคู่นั้นเป็นปาร์ตี้ที่เรียบง่ายและอบอุ่นมาก เพราะห้อมล้อมไปด้วยเหล่าเพื่อนๆคนสนิทที่คบหากันมานาน อย่างนุ่นวรนุช เจี๊ยบโสภินภา จอยชนทิชา และเพื่อนๆนอกวงการที่เรียกว่างานนี้เน้นความรักมิตรภาพของเพื่อนๆนั่นเอง มีโมเมนต์ที่นุ่นวรนุชได้อวยพรเพื่อนสนิท เจี๊ยบชมพูนุชที่บรรยากาศดูซึ้งจนน้ำตาท่วมเฟรมกันเลย วันนี้แอดมินจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศบ้านของเจี๊ยบชมพูนุชกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของเจี๊ยบชมพูนุชเป็นบ้านบรรยากาศสุดอบอุ่นที่ซื้อมานานกว่า สิบ ปีแล้ว เคยเปิดให้รายการบุกห้องดาราโสดสโมสรไปชมมาแล้วด้วย เป็นบ้านหลังมุมจึงมีบริเวณที่เอาไว้ทำสวน ซึ่งสวนรอบๆบ้านนั้นก็เต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิด ให้ความรู้สึกร่มรื่นมาก ดูเย็นสบายโดยเธอได้เผยว่าพี่ชายของเธอเป็นคนที่ชอบอยู่กับต้นไม้ธรรมชาติ และมีมุมเล็กๆสำหรับบูชาพระพิฆเนศพี่ชายของเจี๊ยบชอบปลูกต้นไม้ถึงขั้นทำเป็นกิจกรรมเล็กๆในอินสตาแกรมนอกจากนี้ยังมีบ่อปลาเล็กๆ บ้านของเธอเป็นบ้านที่ดูมีระเบียบสุดๆ ซึ่งเจี๊ยบเผยว่าที่บ้านดูมีระเบียบเป็นเพราะว่าคุณแม่เป็นคนที่เจ้าระเบียบมากๆนั่นเอง พอเดินเข้าไปในบ้านก็จะเจอกับห้องรับแขกสไตล์มินิมอลที่มีความเรียบง่าย เจี๊ยบบอกว่าในโซนนี้เคยรกมาแล้วเฟอร์นิเจอร์ทุกชนิดมีขนาดใหญ่จนเธอนั้นเบื่อแล้วก็โละทิ้งไป เปลี่ยนมาเป็นแบบน้อยๆ แต่ใช้งานได้จริงกิจกรรมในเวลาว่างของเธอที่เธอชอบนั้นก็คือการออกกำลังกาย มีอุปกรณ์สำหรับออกกำลังกายวางไว้ตามมุมบันไดของบ้าน เธอมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างจากคนในบ้าน เพราะคนในบ้านไม่มีใครที่ชอบออกกำลังกายเลย ส่วนห้องครัวของเจี๊ยบเป็นมุมโปรดของคุณแม่ เพราะว่าคุณแม่ชอบทำอาหารที่สำคัญทำอาหารใต้อร่อยมาก เพราะคุณแม่เป็นคนใต้ เจี๊ยบบอกว่าฝีมือของคุณแม่อร่อยสุดๆ ส่วนเรื่องความรักกับหวานใจอย่างปูไข่พงศ์สิรีเธอเผยว่าปูไข่เป็นคนโหดแต่จิตใจดีและเป็นคนจริงจังทั้งคู่เป็นเพื่อนกันมาก่อนเคยเจอเคยคุยกันแล้ววันหนึ่งก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งและยังเคยเผยอีกว่าทั้งคู่กำลังติดเที่ยวกันมากและเจี๊ยบเองเป็นคนที่ไม่ได้อยากมีลูกและรู้สึกว่าชีวิตปัจจุบันมีความสุขมากกับการใช้ชีวิตทัศนคติคนรอบข้างเลยคิดว่าแบบนี้โอเคแล้วแต่ในอนาคตถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ค่อยว่ากัน เรียกว่าเป็นบ้านแสนอบอุ่นของนักแสดงสาวสวยเจี๊ยบชมพูนุชมีสวนร่มรื่นแถมคุณแม่ยังทำอาหารอร่อยส่วนเรื่องความรักทั้งคู่ก็เพิ่งได้จัดงานเลี้ยงแต่งงานริมทะเลแอดมินขอแสดงความยินดีด้วยค่ะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
ในครั้งต่อไป แอดมินจะชวนไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ